เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่พาน้องไปย้อนรอยเหตุการณ์จลาจลในสมัยกรุงธนบุรีที่นำไปสู่การทำรัฐประหารสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วได้เกิดการผลัดแผ่นดินสู่รัตนโกสินทร์ในยุคปัจจุบัน เรื่องราวเหตุการณ์เป็นมาจังใดนั้นมาครับพี่น้อง เฮามาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับเรื่องนี้นำกันครับ ปลายรัชสมัยพระเจ้าตากสินบ้านเมืองได้ตกอยู่ในสถานการณ์ระส่ำระสายราษฎรตลอดจนขุนนางข้าราชการแม้แต่พระบรมวงศานุวงศ์กะร้อนรุ่มควรผวาไปตามๆกัน ในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี เพิ่นได้บันทึกไว้ว่า พื้นแผ่นดินร้อนราษฎรเหมือนผลไม้ ต้นแผ่นดินเย็นด้วยพระบารมี ปลายแผ่นดินแสนร้อนรุ่มสุมราโค่นโคนลมถมแผ่นดิน ด้วยสิ้นพระบารมีแต่เพียงนั้น เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเจ้าพระยาสุรสีแล้วกะพระเจ้าลูกย่าเธอกรมขุนอินทรพิทักษ์พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกหลายคนได้ยกทัพไปตีเมืองเขมรแล้ว ทางกรุงธนบุรีกับบ่มีผู้มีอำนาจเหลืออยู่ นอกจากพระเจ้ากรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียว เหตุการณ์ในบ้านเมืองก็เริ่มระส่ำระสายหนัก ส่วนทางกรุงศรีอยุธยาก็ถูกเผาทำลายกันอีกเทื่อหนึ่ง ครั้งนี้บ่แม่นฝีมือของพม่าข้าศึก แต่หากเป็นฝีมือของคนไทยด้วยกันเองที่ออกล่าสมบัติ บาทหลวงข้อ ได้เขียนรายงานขึ้นฉบับหนึ่งลงวันที่1พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2312 ว่า เมื่อปีก่อนและกับปีนี้พวกจีนแล้วก็ไทยบ่ได้หากินอย่างอื่นนอกจากเที่ยวทำลายพระพุทธรูปและกะพระเจดีย์ แล้วก็บันทึกต่อไปว่าในเมืองไทยทุกมื้อนี้คือสิบ่มีเงินใช้เป็นแน่เพราะพวกพม่าได้ขนไปจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้นการที่มีการค้าขายกันในทุกมื้อนี้ ก็เป็นด้วยเพราะว่าพวกจีนได้ไปเที่ยวขุดเงินทองที่ฝังไว้ตามดินในพระเจดีย์นั่นเอง เมื่อพวกจีนได้ทำลายวัดผู้ไทย ซึ่งเป็นวัดใหญ่อยู่ใกล้กับโรงเรียนสามเณรนั้นข้าพเจ้าได้กลับมาถึงเมืองไทยแล้วในวัดนี้เมื่อทำลายลงแล้วพวกจีนได้พบพ่อทองเป็นอันมากพ่อบรรทุกเรือยาวได้ถึง3 ลำในวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงผนวดเอิ่นว่าวัดประดู วัดเดียวเท่านั้นพบพ่อเงินถึง5 ไห และก็ในวัดอื่นๆก็มีทุกวัดมากบ้างน้อยบ้าง อันนี้คือคำบันทึกของบาทหลวงข้อ ทรัพย์สมบัติที่ชาวอยุธยาฝังไว้มีจำนวนมากมายมหาศาล เจ้าของที่รอดชีวิตก็สิกลับมาขุดเอาของตัวเองไปแต่ส่วนใหญ่ก็สิตายหรือถูกกวดต้อนไปเป็นเชลย สมบัติที่ฝังไว้ก็ตกเป็นเหยื่อของชาวบ้านที่ออกขุดค้นหากันอย่างโกลาหล ขุนนางผู้ใหญ่ผู้หนึ่งคือพญาวิชิตณรงค์ จึงได้ยื่นขอผูกขาดขุดหาสมบัติที่บ่มีเจ้าของนั้น โดยสิส่งเงินเข้าหลวงปีละ500 ชั่ง ซึ่งพระเจ้ากรุงธนบุรีกะทรงพระราชทานอนุญาต แต่ว่าพญาวิชิตณรงค์บอกแค่ขุดหาสมบัติหรือว่าเงินทองเท่านั้นยังได้ตามไปริบเอาทรัพย์สมบัติของชาวบ้านอีกนำเหตุให้เกิดความเดือดร้อนและก็เกิดความโกรธแค้นไปทั่ว จนถึงขั้นก่อการจลาจล นายบุญนาคนายบ้านแม่ล่าแขวงกรุงเก่า ได้คบคิดกับขุนสุระชักชวนชาวบ้านว่า พระเจ้าแผ่นดินบ่เป็นธรรมข่มเหงเบียดเบียนราษฎรเร่งรีดเอาทรัพย์เมื่อแผ่นดินเป็นทุจริตจังซี่สิละไว้บ่ได้ควรไปตีกรุงธนบุรีจับพระเจ้าแผ่นดินสำเร็จโทษแล้วถวายราชสมบัติแก่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แผ่นดินจังสิอยู่เย็นเป็นสุข มีผู้คนเห็นดีเห็นงามนำเป็นจำนวนมาก นายบุญนาคกับขุนสุระจึงได้ยกพรรคพวกจากนครหลวงมากรุงศรีอยุธยาในคืนนั้น แล้วเข้าปล้นจวนพญาวิชิตณรงค์ผู้รักษากรุง จับพญาวิชิตณรงค์และก็ลูกชายพร้อมด้วยกรมการเมืองฆ่าทิ่ม ที่หนีรอดไปได้ก็ไปรายงานต่อทางกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินทรงรับทราบก็รับสั่งให้พญาสันบุรี ซึ่งมาติดต่อราชการที่กรุงธนบุรีพอดี ยกกำลังไปปราบกบฏ แต่พญาสันได้ถือขุนแก้วผู้เป็นน้องชาย ขุนแก้วนี่ถือเป็นผู้หนึ่งในกลุ่มกบฏ ได้เกลี้ยกล่อมพญาสันพญาสันได้กลับใจไปเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏ นายบุญนาคและกับขุนสุระได้มอบหมายให้พญาสันยกกองกำลัง กลับลงมาตีกรุงธนบุรี โดยให้ทหารใส่มงคลแดงเป็นเครื่องหมายของฝ่ายกบฏ จดหมายเหตุกรมหลวงนรินทร์เทวีได้เล่าเหตุการณ์ในตอนนี้ไว้ว่า ลุศักราช 1143 ปีฉลูตีนิศก รับสั่งให้พญาสันไปจับผู้ร้ายที่เผาบ้านผู้รักษากรุง พญาสันขึ้นไปน้องพญาสันเป็นกองผู้ร้าย ได้จับพญาสันและก็ตั้งเป็นแม่ทัพยกลงมา วันเสาร์เดือน4แรม11ค่ำเพลาตี10ทุ่ม ตั้งค่ายมันล่องรามันยิ่งระดมลูกปืนตกในกำแพงเสียงสนั่นหวั่นไหว ข้างในตกใจร้องอื้ออึง ประทมตื่นขั่วได้พระแสง ทรงเสด็จขึ้นพระที่นั่งเย็น ตัดเรียกฝรั่งที่ประจำป้อม ฝรั่งได้รับสั่งยิ่งปืนออกไปถือเรือขาศึกล่ม พ่อรุ่งสว่าง เสด็จออกหน้าวินิจฉัยทราบว่าพญาสันมาป่นตีเมืองให้จำภรรยากับบุตรไว้ พญาทิเบตพญารามันพญาอำมาตย์ต่อสู่ลากปืนจาร่งขึ้นป้อม ข้าศึกได้ถอยหนี เสด็จกลับออกไปมีรับสั่งห้ามว่าสิ้นบุญพอแล้ว อย่าให้ยากแก่ไผ่เลย พญาทิเบตพญารามันพญาอำมาตย์บ่ให้สู่สิอยู่ตายด้วยเจ้าข้าวแดง เมื่อพระเจ้าตากสินบ่ต่อสู้แล้วพญาสันก็บ่ได้บุกเข้าพระราชวัง แต่ได้นิมนต์พระราชคณะเข้าเฝ้าถวายพระพร ขอให้ทรงบรรพชาชำระพระเคราะห์เมือง3 เดือน เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งไฟทั้งถ้ำมาตลอดได้ฟังข้อเรียกร้องจังสัน ถึงกับทรงพระสวนตบพระเพลาแล้วบอกว่า เอหิภิกขุลอยมาถึงแล้ว ทรงบรรพชาที่วัดแจ้งในมือแห้ม12 ค่ำเดือน 4หลังอยู่ในราชสมบัติมา14 ปีกับ4 เดือน การรัฐประหารล้มล้างราชบัลลังก์พระเจ้ากรุงธนบุรีน่าสิจบลงแต่เพียงนี้ แต่พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ได้บันทึกไว้ว่า เมื่อพระสุริยะอภัยหลานของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกและเป็นเจ้าเมืองนครราชสีมา ทราบข่าวการจลาจลทางเมืองธนบุรี จึงไปแจ้งข่าวให้สมเด็จเจ้าพระยาซึ่งตั้งทัพอยู่เมืองเสียมราฐให้ทราบ สมเด็จเจ้าพระยาจึงให้พระยาสุริยะอภัยยกทัพเข้ามาเบิ่งเหตุการณ์ก่อนที่สิยกทัพหลวงตามไปในภายหลัง เมื่อพระยาสุริยะอภัยมาถึงกรุงธนบุรีพระยาสันกะ ได้เชิญไปพบไปพ้อแล้วแจ้งว่าสิจัดแจงบ้านเมืองไว้ถวายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แล้วจังศึกพระเจ้าตากสินออกมาจองจำไว้ ต่อมาพญาสันเกิดเปลี่ยนใจคบคิดกับพญามหาเสนาและกับพญารามันวงศ์ เบิกเงินในท้องพระคลังออกมาแจกจ่ายขุนนางข้าราชการขุนทหารเป็นจำนวนมาก จึงเกิดการแตกแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่นิยมสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกคิดว่าพญาสันสิชิงราชสมบัติเสียเอง กะบ่ยอมรับเงินที่วานหาเสียงของพญาสันอีกทั้งเมื่อพญาสันจัดให้มีเทศนาขึ้นในท้องพระโรง กะเกิดไฟไหม้ม่านเหตุให้ตกอกตกใจกันเป็นอันมาก เจ้าของเทียนที่เหตุไฟม่านเป็นฝ่ายของพญาสุริยะอภัย พญาสันจังคิดสิกำจัดเสี้ยนหนามไร่นี้ คืนนั้นพญาสันได้ปล่อยโตกรมขุนอนุรักษ์สงครามหลานของพระเจ้าตากสินซึ่งตัวเองได้จับจองจำไว้ให้ออกมา ตั้งให้เป็นแม่ทัพคุ้มขุนนางและกับไพร่พลไปตีบ้านพญาสุริยะอภัย กรมขุนอนุรักษ์ออกมาจากที่คุ้มขังกระตรงไปที่โบสถ์วัดแจ้งที่คุ้มขังของพระเจ้าตากสิน แล้วก็ได้ขอให้ออกมาบัญชาการรบแต่พระเจ้ากรุงธนบุรีได้รับสั่งว่า สิ้นบุญเฮาแล้วอย่าเหตุอย่าทำเลย ทั้งยังได้ทรงรับสั่งว่าคงบ่รอด บ้านเมืองเป็นของสองพี่น้องเขานั่นถ้ายังบ่ตายก็ฝากโตกับเขาไว้ให้ดี กรมขุนอนุรักษ์บ่ฟังได้ยกกำลังไปตีบ้านพญาสุริยะอภัยด้วยวิธีการจุดไฟเผา หวังเสียให้ล่ามไปถึงบ้านพญาสุริยะอภัย โดยกรมขุนอนุรักษ์ตีลงมาจากทางเหนือพญาสันตีจากทางใต้ขึ้นไป ขุนนางข้าราชการก็ได้แตกออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ขุนแก้วน้องพญาสันเองกลับไปเข้าข้างพญาสุริยะอภัย ซอยพญาเจง พญาล่ามหลากปืนใหญ่ไปยิ่งฝ่ายกรมขุนอนุรักษ์ ส่วนม่อนอีกข้าง พญารามันวงศ์กับพญากลางเมืองหันไปสนับสนุนพญาสัน บุคคลสำคัญที่บ่มีไผขาดการถึงอีกผู้หนึ่งก็คือ ท่านผู้ยิ่งรจนาซึ่งเป็นภรรยาเจ้าพญาสุรศรีซึ่งเป็นชาวเชียงใหม่ ก็ได้รวบรวมพวกม่อนเป็นกองเรือซอยฝ่ายพญาสุริยะอภัยตีขนาด พ่อไก่สว่างแจ้งล่มเปลี่ยนทิศ ไฟบ่ไปหอดบ้านพระสุริยะอภัย แต่กรมขุนอนุรักษ์ตั้งกองกำลังอยู่ใต้ล่มจังจำเป็นต้องถอยทัพ พญาสันหูว่ากรมขุนอนุรักษ์ถอยแล้วก็เลยถอยตาม พญาสุริยะอภัยได้ติดตามไปจับกลุ่มขุนอนุรักษ์ได้ที่วัดย่าง แล้วนำมาจองจำขังไว้ ฝ่ายสมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึกให้พระสุริยะอภัยล่วงหน้ามาแล้ว ก็ได้แต่งหนังสือแจ้งเรื่องจลาจลให้เจ้าพญาสุรศรีซึ่งตั้งทัพอยู่ที่พนมเปญหู ให้กองทัพเขมรของพญายมราชเข้าล้อมทัพกรมขุนอินทรพิทักษ์ไว้อย่าให้หูเรื่องแล้วเลิกทัพกลับกรุงธนบุรี ส่วนเจ้าพญาสุรศรีให้เลิกทัพฝ่าวตามไปนำ เมื่อสมเด็จเจ้าพญามหากษัตริย์ศึกเสด็จข้ามมาถึงกรุงธนบุรี ก็ได้ประทับบนศาลาลูกขุนมหาดไทย ข้าราชการทั้งหลายมาเฝ้ากราบถวายบังคม ฝ่ายพญาสันและกับพรรคพวกบ่รู้สิหนีสิสู่ประการใดกะมาเข้าเฝ้า ส่งไต่สวนเรื่องเล่าแล้วตรัสถามพระเจ้ากรุงธนบุรีให้ชี้แจงเหตุผลที่กระทำต่อพระสงฆ์และราษฎร ตลอดจนครอบครัวของทหารที่ไปราชการสงคราม ที่ต้องให้รับโทษโดยบ่มีความผิด พระเจ้ากรุงธนบุรีก็ยอมรับผิดทุกประการ ทรงปรึกษาด้วยมุขมนตรีทั้งหลายว่าเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเป็นอาสัตย์อาธรรมจังสี่ ท่านทั้งปวงสิคิดอ่านประการใด มุขมนตรีทั้งหลายกกราบทูลว่าเมื่อพระเจ้าแผ่นดินละสุจริตธรรมจังสี่ก็เห็นว่าเป็นเสี้ยนหนามหลักต่ออันใหญ่อยู่ในแผ่นดินสิละไว้บ่ได้ควรที่สิสำเร็จโทษเสีย จึงมีรับสั่งให้เอาโตไปประหาร ในพงศาวดารฉบับพระราชเลขา กล่าวไว้ว่า ขณะที่เพชฌฆาตกับผู้คุ้มเอาโตขึ้นแค่หามออกไปพร้อมกับเครื่องพันธนาการนั้น พระเจ้าตากสินจังบอกกับผู้คุ้มและกับเพชฌฆาตว่า จังไดโตเฮากะสิสิ้นบุญ สิถึงที่ตายอยู่แล้วซอยผ้าเฮาไปแวะไปหาท่านผู้สำเร็จราชการโดยเถิดสิได้ขอเจรจาด้วยจักคำสองคำเมื่อผู้คุ้มหามเข้าไปสมเด็จเจ้าพระยากะโบกพระหัตถ์บ่ให้นำเข้าเฝ้า ผู้คุ้มและกับเพชฌฆาตจังหามออกนอกวังไปประหารชีวิตที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ แล้วรับสั่งให้เอาศพไปฝังไว้ที่วัดบางยี่เรือ พระเจ้าตากสินสวรรคตในมื้อวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 ขณะมีพระชนมายุได้ 48 พรรษา พ.ศ. 2325 มักเป็นที่จดจำโดยทั่วไปว่าเป็นปีที่เกิดการรัฐประหารครั้งใหญ่ขึ้นในกรุงธนบุรี กลุ่มอำนาจเชื้อสายผู้ดีกรุงเก่านำโดยเจ้าพระยาสองพี่น้องได้แก่เจ้าพระยาจักรีผู้พีและก็เจ้าพระยาสุรศรีผู้น้อง ร่วมกำลังกันยึดอำนาจในกรุงธนบุรีซึ่งกำลังตกอยู่ในจราจนจากการก่อกบฏของพระยาสัน และก็ได้นำโตพระเจ้ากรุงธนบุรีไปสำเร็จโทษก่อนที่สิปราบดาภิเษกเจ้าพระยาผู้พีขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ในมื้อวันที่ 6 เมษายนหรือวันจักรีในปัจจุบัน นับเป็นการสถาปนาระบอบอำนาจใหม่อันมั่นคงเหนือบ้านเมืองภายใต้จักรวรรดิสยาม ซึ่งขยายโตอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียง 15 ปี และก็เป็นจุดเริ่มต้นของราชตระกูลจักรีซึ่งครองราชบัลลังก์อยู่จนถึงทุกมื้อนี้นับเป็นปีที่สำคัญปีหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สยาม นอกจากนั้นในปีเดียวกันนี่ก็ยังเป็นปีที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ทางฝากฝั่งล้านนา เพราะเป็นปีที่พญาช้างเมืองเหนือผลัดตระกูลตามพญาเสือเมืองใต้คือกัน คือเป็นปีที่สายตระกูลทิพจักรราชิตระกูล หรือที่รู้จักในนามเจ้าเจ็ดตนขึ้นมามีอำนาจเหนือล้านนาตะวันตกทั้งสามนคร ได้แก่นครลำปางลำพูนและก็เชียงใหม่โดยสมบูรณ์ ทั้งนี้ก็ต้องเท่าคว่ำไปถึงในช่วงปีพ.ศ. 2317 ซึ่งพญาจาบ้านหรือว่าบุญมาขุนนางผู้ใหญ่ในเมืองเชียงใหม่ผู้หนึ่ง ได้ชักชวนหนานกาวิละ ในเอกสารฝ่ายสยามเอิ่นว่านายกาวิละ ลูกคนโตของเจ้าฟ้าชายแก้วเมืองนครลำปางพากันสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้ากรุงธนบุรีโดยในพื้นเมืองเชียงใหม่กล่าวว่าพญาจาบ้านเป็นผู้ลงไปถวายบังคมพระเจ้ากรุงธนบุรีถึงกรุงธนบุรีเองเพื่อชักทัพใต้ขึ้นมาตีเมืองเชียงใหม่ ส่วนพญากาวิละรั้งทัพไว้ เมื่อทัพผสมล้านนาและกรุงธนบุรีเข้าตีเมืองเชียงใหม่แตกแล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีจังสถาปนาพญาจาบ้านให้เป็นพญาหลวงวิเชียรปราการ พร้อมทั้งเหตุพิธีอุสาภิเษกสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินเชียงใหม่ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยตามจารีตล้านนา พร้อมทั้งสถาปนานานกาวิละให้เป็นพญากาวิละ ของเมืองนครลำปางโดยให้ทั้งสองเป็นพญาประเทศราชของพระเจ้ากรุงธนบุรี ทอกับบาล้านนาถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่เชียงใหม่ส่วนหนึ่งและกนครลำปาง ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของสองสายตระกูล คือตระกูลของพญาจาบ้านหรือพญาหลวงวิเชียรปราการ และก็สายตระกูลของพญากาวิละและก็น้องชายทั้ง6คน เสมือนว่าภายพญาหลวงวิเชียรปราการสิมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยเพราะผ่านพิธีอุสาภิเษกขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดินอย่างเป็นทางการ กระนั้นในเวลาต่อมาทั้งพญาหลวงวิเชียรปราการและกะพญากาวิละกะเกิดข้อขัดแย้งกับพระเจ้ากรุงธนบุรีจนถูกเอิ่นโตลงมาที่กรุงธนบุรีในช่วงปีพ.ศ. 2332 ทั้งสองถูกพระเจ้ากรุงธนบุรีลงโทษโดยการโบยตีคนละ100 ครั้งและก็จำคุกไว้จนสิ้นราชการ โดยโตพญากาวิละนั้นลงโทษถึงขั้นปาดขอบหูนำ จังใดก็ตามในปีที่เกิดรัฐประหารกรุงธนบุรีขึ้นนั้นพญาหลวงวิเชียรปราการก็ถึงแก่พิลาไล่ลง โดยในพื้นเมืองเชียงใหม่ได้กล่าวว่าพญาหลวงวิเชียรปราการป่วยจนถึงแก่กรรมในที่คุ้มขังนั่นเอง ส่วนพญากาวิละนั่นได้รับการปล่อยตัวออกจากที่คุ้มขังนอกจากนี้ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นพญามังร่ายวชิระปราการกำแพงแก้ว และก็ได้รับการอภิเษกเป็นกษัตริย์ล้านนาเชียงใหม่แทนพญาหลวงวิเชียรปราการเดิม เชื่อตระกูลเจ้าเจ็ดตนของพญากาวิละจึงได้ครองตำแหน่งเจ้านครเชียงใหม่มาจนล่มเลิกระบบประเทศราช และก็น่าเป็นที่สังเกตว่าตำแหน่งนี้บ่ได้สืบทอดถึงสายตระกูลของพญาจาบานหรือว่าพญาหลวงวิเชียรปราการองค์เดิม เพราะเหตุใดพญากาวิละจึงบ่เพียงแต่ได้รับอิสระแต่ยังได้รับการสมนาคุณเพิ่มตำแหน่งเพิ่มขึ้นหลังจากรัฐประหารจังสี่ ก็คงสิเป็นเพราะเชื้อสายของพญากาวิละ มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการยึดอำนาจของพระเจ้ากรุงธนบุรี ดังที่พื้นเชียงใหม่ได้บันทึกไว้ว่า ในระหว่างที่เกิดจลาจลพญาสันในกรุงธนบุรีนั้น เจ้าคอกศรีอโนผู้เป็นน้องสาวของพญากาวิละ ได้ระดมพลชาวล้านนาที่ถือกวดตอนมาอยู่ที่ปากเพี้ยวสระบุรีเข้ามาจับโตพญาสันไว้ได้และหงายเมืองไว้รอให้เจ้าพญาสองพี่น้องกลับมาระงับเหตุการณ์ อันนำไปสู่การปราบดาภิเษกตั้งราชตระกูลใหม่ เจ้าคอกศรีโนชาผู้นี้เป็นไผเหตุใดจึงยืนอยู่ข้างเจ้าพญาสองพี่น้องในการ เหตุรัฐประหารกรุงธนบุรี สำหรับเจ้าคอกศรีโนชาผู้นี้บ้างกับบันทึกนามไว้ว่า เจ้ารจนาหรือเจ้ารจา เป็นธิดาของเจ้าฟ้าชายแก้วแล้วก็เป็นน้องสาวของพญากาวิละและน้องชายทั้งหก กล่าวคือน้องสาวของเจ้าเจ็ดตนนั่นเอง ในครั้งที่เจ้าพญาทั้งสองพี่น้องติดตามทัพหลวงพระเจ้ากรุงธนบุรีไปตีเมืองเชียงใหม่ เจ้าพญาสุรศรีมีใจหักไข่กับเจ้าศรีอโนชา โดยความเห็นชอบของเจ้าฟ้าชายแก้วจึงได้ถวายให้เป็นภรรยาของเจ้าพญาสุรศรี ทอกับว่าตระกูลเจ้าเจ็ดตนนั้นดองกันอยู่กับตระกูลของเจ้าพญาทั้งสองพี่น้อง สายสัมพันธ์กินดองดังกล่าวย่อมนำมาสู่การสร้างพันธมิตรทางการเมืองเหนือใต้ในการก่อรัฐประหารกรุงธนบุรีนำ และก็บ่ว่าพญาจาบ้านจะถึงแก่กรรมตามธรรมชาติหรือไม่ก็ตาม ก็ย่อมบ่แปลกที่หลังการรัฐประหารกรุงธนบุรีลุล่วงไปแล้ว เจ้าพญาผู้พีซึ่งบัดนี้เป็นจักรพรรดิราชสยาม สิแต่งตั้งพีพัญญาของเจ้าพญาผู้น้อง ซึ่งบัดนี้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ให้ได้เป็นเจ้าประเทศสลาดล้านนาแทนที่พญาจาบ้านซึ่งเป็นคนสนิทของพระเจ้ากรุงธนบุรีเคยไปมาหาสู่กับพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่หลายครั้งหลายคราและก็เป็นคนที่พระเจ้ากรุงธนบุรีแต่งตั้ง ทั้งเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนที่เข้าร่วมรัฐประหารและก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างระบอบใหม่ของทั้งลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างและก็ตอนบน สายสัมพันธ์ทั้งเครือญาติพันเจ้าคอกศรีอโนชายังเป็นตัวแปรกำหนดความแน่นแฟ้น และก็ความเหินห่างระหว่างพญาช้างเมืองเหนือและก็พญาเสือเมืองใต้อีกหลายเทื่อหลายครั้ง ส่วนเรื่องราวของพญาจาบ้านนั้นกะบ่ฮู้บ่ทราบว่าพญาจาบ้านได้มีผู้สืบสายตระกูลหรือบ่ หรือเกิดอิหยังขึ้นกับสายตระกูลดังกล่าว เพราะเอกสารทางประวัติศาสตร์ซึ่งส่วนมากได้ถูกชำระภายใต้อำนาจของตระกูลเจ้าเจ็ดตนย่อมสิยกย่องพญากาวิละ ในขณะที่ละเลยเรื่องราวของพญาจาบาน และเมื่อการเปลี่ยนแปลงสายตระกูลผู้ปกครองและก็บ่มีการกล่าวหอดกล่าวถึงสายตระกูลของพญาจาบานอีกเลย ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราว ความเป็นไปเป็นมา ที่ได้ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดาร บ่ว่าสิเป็นพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทโนมาศ และก็เอกสารอีกหลายฉบับนะครับ ที่ใบบุญได้ยกมาประกอบมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้อง เพื่อให้ฮู้ให้เห็นเหตุเป็นไปในยุคอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวกับการจลาจลในสมัยกรุงธนบุรี ที่พญาสันได้ก่อเหตุขึ้น จนนำพาให้เกิดความวุ่นวายไปสู่การทำรัฐประหารพระเจ้ากรุงธนบุรี ในความวุ่นวุ่นนั้นก็มีการซ่อนเงื่อนซ่อนปมหลายประการครับ จังในข้อความหนึ่งที่พญามหากษัตริย์ศึกได้สอบถามพระเจ้าตากสินว่าเป็นหยังจังทำลายพระสงฆ์และกราษฎรตลอดจนญาติพี่น้องของเรากองทหารที่ได้ออกไปรบทัพจับศึกโดยที่บ่มีความผิด แล้วพระเจ้าตากสินกะได้รับว่าได้เฮ็ดได้ทำนะครับในบันทึกกะเพียงแต่มีข้อความสั้นๆในยุคนั้นสมัยนั้น ส่วนการตีความสิเป็นไปจังใดนั่นกะมีหลากหลายนะครับพี่น้อง ในส่วนนี้ใบบุญนำมาบอกมาเล่าสู่พี่สู่น้องนี่ก็เป็นเหตุการณ์ร่วมๆที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบัน ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิอำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึก ประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ